คอหมูย่างติดมันอันโอชะ มาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วต้นตำรับ จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็กินฟินเลยครับ เคี้ยวจับจับ เด้งสู่ฟันมันสะใจ ต่อด้วยส้มตำปูปลาร้า กลิ่นหอมๆโชยมา น้ำลายไหล ข้าวเหนียวจ้ำแต่ละคำแซ่บละไม ดีต่อใจดีต่อกาย หายหิวเอ้ย